มีประสบการณ์อะไรแบบที่ตังๆเลยไหม
เท่าที่ผมเห็นรถชนก็ไม่เป็นไร
ครับ
ถ้าถ้ารุ่นแรก
ครับ
ถ้าเราได้ในสิ่งที่เราอยากได้
ครับ
เราจะองค์อ่าจะไปหาองค์พ่อรุ่นแรกมาห้อย
หารุ่นแรกมาห้อยอ๋อ
ผมมีข้อสงสัย
ครับผม
ตั้มสี่หกต้องเจอออสหกเก้า
อยู่
โอ้ย
ซอย
ไม่สี่
ซอยย่อย
โอเค
เอาเรื่องดีกว่าเดี๋ยวผมจะซวยเอาโอเค
ๆอ๋อ โอเค
ซื้อเท่าไหร่นะครับอาจารย์เก้าพัน
เก้าพัน
ซื้อ เก้าพัน ว่าแพงแล้ว
แพงแล้ว
แต่ยุคนี้ผมบอกเลยแสนบวกลบเดี๋ยวผมส่องละเอียดละเอียดเนี่ยมีแน่นอน
มีแน่นอนมีแน่นอน
ห้อยอะไรดี อี พี นี้ครับตอนนี้วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ออสครับ
ครับผม SC Plaza สายใต้ใหม่ครับผม
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสนามพระนะฮะแล้วก็เดินไปดูในสนามพระกันว่าคนที่เขาเล่นพระคนที่เขาศึกษาพระเนี่ยในสนามพระเขาห้อยพระอะไรกัน
ครับผม ครับผม
นะเดี๋ยวตามไปดูกันวันนี้คนค่อนข้างเยอะด้วย
ได้เลยครับ ครับ
วันนี้เป็นวัน
วันพุธครับปกติแล้วเนี่ยสนามพระที่นี่จะมีจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับ
อ่า ครับ ครับ นะ
แต่ว่าคนเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นจันทร์กับพุธนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันเป็นวันพุธนะฮะเชิญครับ
อ่า ครับ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเดิน เอส ซี เนี่ยจันทร์พุธศุกร์เลยแต่หลังๆเนี่ยผมไม่ได้เข้า เอส ซี มาเกือบปีแล้ว
แต่ต้องยอมรับที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรานะ
จุดเริ่มต้นเลย
แต่ก่อนเรามีตู้อยู่ที่นี่
ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของเพจพระเครื่องสุวรรณกรเลยนะ
พระเครื่องสุวรรณกรใช่ครับใช่
เมื่อก่อนเราเปิดตู้พระตู้แรกที่นี่เลยกี่กี่ปีละ
ที่นี่ใช่ครับ โหสามสี่ปีต้องมีนะ
สามสี่ปีแล้วนะ
สี่ปีต้องมีครับสามสี่ปีแล้ว
เปิดตู้พระครั้งแรกในชีวิตก็มาเปิดที่นี่นะเดี๋ยววันนี้ไปลุยสนามกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ ไปครับเชิญครับ
อย่างเดียววันนี้นะ
นี่เมื่อกี้แอบเห็นแวบๆนะฮะอีกหนึ่งโคตรเซียนของวงการพระเครื่องเดี๋ยวเราไปถามเขากันว่าเขาห้อยพระอะไรฮะไปครับเดี๋ยวรบกวนให้อาจารย์แนะนำ
ใช่ป่ะ
ให้อาจารย์แนะนำ
ตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมวิรัต
ตัวครับผม
ท่าประจันครับอยู่วงการพระมาหลายสิบปีแล้วครับ
อ่าผู้ที่เขียนหนังสือเรียกว่ากินตับใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับผม
ใช่ครับพระลึกลับกินตับทั่วไทยนี่ครับ
อ่า พระลึกลับกินตับทั่วไทยนี่หนังสือดีมากนะอ่าเล่มนี้ไปหาดูเอานะครับหลายๆพระเครื่องที่เราไม่รู้จักมันอยู่ในหนังสือเล่มนี้วันนี้ครับกับรายการห้อยไรดีก็จะรบกวนถามอาจารย์ครับว่าอาจารย์วิรัตห้อยพระอะไรบ้างฮะ
นี่ฮะ
อ่าผมแฝน หลายองค์เหมือนกัน
ครับงั้นรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังเล่าให้ฟังทีละองค์ได้เลยครับ
เอาเส้นนี้ก่อน
อ่าได้ครับ
อ่าได้ครับ
เอาเส้นนี้ก่อน
โอ้โหนี่
เส้นนี้คุณแม่บุญเรือนนะครับพิมพ์ใหญ่
ครับ ครับ
ใช้มายี่สิบกว่าปีแล้วแขวน
โอ
โอ้
้
สวยมากนะสวยมากครับ
สุดยอดนะนี่ครับ
ยี่สิบปีแล้วก็ อันนี้หลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพง
ครับ ครับอ๋อครับ
พิมพ์หูยาว
ครับผม
ครับโอ้นี่
นี่เป็นเหรียญประจำตัวผม
สุดยอดเลยอันนี้
เรียกว่าเหรียญประจำตัวผม
อาจารย์สายตรงเลย
อ๋อเหรออ๋อครับผมเพิ่งทราบ
สายตรงเลยสายตรงเลย
ผมห้อยเพราะว่าผมเห็นประสบการณ์
โอ
ยิ่งตอ้นนี้มีดราม่าประสบการณ์กัน
โอ้โห
ครับเรื่องพุทธเรื่องพระเรื่องอะไรไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่ขาดไม่ได้
ครับ
โอ้ครับ
โอ้ รุ่นนี้ที่อาจารย์สร้าง
ใช่ใช่ใช่
อ่าครับ
ใช่ผมจำได้รุ่นที่อาจารย์สร้าง
รุ่นยอดทรัพย์
ผมผมมีนำมาประมูลใน
ไป
อ่าเมื่อก่อนที่มีรูปมีอะไรเนี่ยผมเคยเอามาประมูล
ในในเพจด้วยตอนนู้นที่ออกมาใหม่ อ่าใช่
เจ้าอาวาสท่านเรียกให้ไปช่วย
อ่าครับ
ช่วยเราก็ไปช่วย
ครับครับดีฮะ
ครับ
ผมกับบึกท่าประจันไปช่วย
ครับเฮียหมึกซะครับ
รุ่นนี้โด่งดังนะโด่งดังโด่งดัง
ครับดังมากยุคนั้น
ก็ห้อยอยู่
ยุคนั้นดังมาก
แล้วนี่หลวงพ่อชันอารมณ์ขาดไม่ได้
ครับ
หลวงพ่อชนรงค์ครับ
ครับผมครับ
ครับ แล้วนี่เป็นพระมหาโต๊ะวัดราชบูรณะ
โอ
ที่ที่ที่ปลุกเสก
้
พระชัยหม่อมมิตร
ครับครับ
อ๋อครับ
องค์นี้นั่งคู่กับหลวงปู่สุข
อ๋อครับสุดยอดพระเครื่องกันเลย
นี่ นารายณ์แปลงโลก
นารายณ์แปลงรูปครับอ่านารายณ์แปลงรูปอาจารย์นอง
อ๋ออาจารย์นอง ครับ
ก็พระบางทีเราก็ไม่เน้นพระแพงเฮ้ยเมื่อกี้ลืมพูดพระแถวบ้านอีกองค์
อ่าได้ได้ได้กลับมาก่อนได้ครับ
อ่าอ่าได้ไม่เป็นไรครับ
หลวงปู่เม่งวัดบางสแกใน
อ่ะ อ๋อหลวงปู่เม่งโอเคครับ
พาพื้นที่เลยใช่ไหม
ผม
นี่
พาพา
เกิดที่นี่ผมเกิดที่นี่
อันนี้เป็น
เกิดนี่
พระบ้านเกิดตะกรุดหวาย
ตะกรุดเหรอครับ
โอ
อ่าเป็นตะกรุดห้วายทีนี้ครับก็ถึงคำถามสำคัญในฐานะที่อาจารย์เองก็มีความรู้ทั้งเรื่องพระเครื่องด้วยแล้วก็ประวัติศาสตร์พระเครื่องด้วย
ครับ
นะครับเรียกว่าเรื่องราวต่างๆในวงการพระเครื่องเนี่ยอาจารย์รู้ลึกแน่นอนถ้าผมให้อาจารย์เลือกพระเครื่องได้องค์เดียวในการห้อยเลยอาจารย์เลือกอะไรครับในการห้อยครับองค์ไหนครับ
ครับ
ถ้าเลือก
ครับ
ถ้าไม่นับราคานะถ้าแบบ
ครับ
อ่ะ
คุ้มตัวนะ
อ่าห้อยเดียวเลย
อ่ะคุ้มตัวเลย
ผมก็เลือกเหรียญมีดี
อ๋
โอ้โ
ถ้า
อ
ห
ถ้าไม่เลือกไม่เลือกพระหลักหมื่นหลักแสนนะ
ครับครับไม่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 ซีเรียสเลยครับ
ถ้าถ้าแบบแฝงไปปัตตานีแฝงไปชายแดนเลยนะผมเลือกเหรียญมีดี
อ่า บ้านมีดีเลยทีนี้ต้องถามอาจารย์เพราะอะไรครับทำไมถึงเลือกเหรียญบ้านมีดีมีประสบการณ์อะไรไหม
เพราะพระพระพระอื่นไม่รู้คุ้มตัวได้ป่ะผมก็ไม่มั่นใจแต่เหรียญมีดีคุ้มตัวได้แน่
ครับ อ๋อ มั่นใจเลยว่าพุทธคุณคุ้มตัวได้แน่นอนนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทีนี้ต้องถามอาจารย์ครับที่เลือกบ้านมีดีเนี่ยมีประสบการณ์อะไรแบบที่ตังๆเลยไหมจังๆเลยที่สักเรื่องหนึ่งที่สำหรับเหรียญรุ่นนี้
ก็ที่ผมเห็นรถชนก็ไม่เป็นไร
ครับ
ตกมาจากที่สูงก็ไม่เป็นไร
อ่าครับ
ตกมาก็เขียวๆนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าชอบก็คุณแม่ผมชอบ
ครับ
โอ
อ่า
้
ครับคุณแม่บุญเรือน
ถ้าเลือกสององค์ก็ต้องคุณแม่กับเหรียญไม่ดีอ่ะ
กับบ้านมีดีอ่าโอเคครับก็คุณแม่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเครื่องที่
อ๋อคู่กัน ดีครับ
ใช่
ส่วนใหญ่เซียนพระแทบจะผมว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ตั้งแต่พี่เล็กตั้งแต่พี่เล็กรูปหล่อหมึกท่าพระจันทร์พี่นึกจากเสมพวกนี้ห้อยหมด
ครับ หมดเลยทุกคนใช่ครับ
ผมเอง ต้นเองก็ห้อยผมก็ห้อยติดตัว
ก็ห้อย
เมื่อ
ครับคุณแม่
ผมก็ห้อยติด
ก่อนตอนเรา
บุญเรือน
คอเหมือนกัน
เด็กๆ
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าปั่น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 ไม่ใช่ปั่น
ครับ
นี่คือดีเพราะ องค์ท่านจริงๆดีเพราะ
ก็
ท่านอธิษฐานจิตจริงๆ
เอางี้กันถ้าบอกว่าปั่นเนี่ยหรือว่าอันนี้ผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะบางท่านเนี่ยเฮ้ยเราวงการพระแม่งปั่นราคากันนู่นนี่นั่นกันเนี่ย
ปั่นเออเออ เออไม่ไม่
อย่างองค์เนี้ยอาจารย์บอกว่า
ชอบมาเก้าพันสมัยนั้น
เอ่อเช่ามาเก้าพันผมใช้คำนี้เลยฮะวันไหนจะออกบอกผมแล้วกันอย่างเงี้ยหลายๆแสนผมเช่า
ใช่
เออ
ผมใช้คำว่า
หลายหลายแสน
หลายๆแสนคุณได้เงินผมแล้วกัน
ใช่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 
เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดอีกทีแต่ผมใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่ายืนพื้นเนี่ยห้าแสนบวกลบอย่างเงี้ย
ใครมีแบบนี้ อ่าโอเค
ใช่ใช่ใช่
ผมซื้อ
อ่าโอเค
ผมใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่
ใช่
แล้วคนอย่างผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าผมซื้อพระจริงนะ
ใช่
อันนี้อาจารย์ซื้อ
อ่า
ยี่สิบปีที่แล้วตอนนั้นยี่สิบปีที่แล้วแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว
อ่า
เล่นกันห้าพัน
กัน ห้าพัน
เล่นกันห้าพัน
ซื้อเท่าไหร่นะครับอาจารย์เก้าพัน
เก้าพัน
ซื้อเก้าพันว่าแพงแล้วแต่ยุคนี้ผมบอกเลยห้าแสนบวกลบเดี๋ยวผมส่อง
แพงแล้ว
มีแน่นอนมีแน่นอน
ละเอียดละเอียดเนี่ยมีแน่นอน
ใช่ครับ
อาจจะเกินห้าแสนซะด้วยซ้ำพิมพ์
ใช่
เออ
ใหญ่อ่าผมใช้
ใช่
เออ
จัมโบ้ไหลไปสองล้าน
คำนี้ จัมโบ้เราขายไปยังเป็นูล้านอ่า
เออ ใช่ถ กต้องเป็นล้านครับ
ครับ
ล้านห้าถึงสองล้าน
ใช่ใช่จัมโบ้เนี่ยเป็นเป็น
ใช่ครับเป็นล้าน
ก็
ล้านสตาร์ทเลย
ก็ต้องบอกนี่นี่ก็พระในใจผม
ครับครับ
โอ้
ก็เลือกคู่กันมันจบเลย
อ่า
โอ
โอเค
้
คือมั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ว่าคุ้มตัวได้แน่
ครับมั่นใจแน่นอน
ไปชายแดนนี่กลับบ้านแน่ถึงบ้านแน่
ครับ
โอ้ สุดยอด
สุดยอดครับนี่ฮะกับวันนี้กูรูพระเครื่องของวงการพระเครื่องเรานะอาจารย์วิรัต ทัพจันทร์วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ที่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้สัมภาษณ์นะครับขอบคุณครับ
ให้สัมภาษณ์นะครับสวัสดีครับ
รวมมูลค่าพระเครื่องบนคออาจารย์วิรัตท่าพระจันทร์ พระพุทโธน้อยพิมพ์ใหญ่ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท เหรียญหลวงพ่อพลอยราคา สามแสน บาท เหรียญมีดีเนื้อทองแดงราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เหรียญมีดีเนื้อนวโลหะราคา สามหมื่น บาท หลวงพ่อชาญณรงค์ราคา สองหมื่น บาท ล็อกเก็ตพระมหาโต๊ะราคา สี่หมื่น บาท ตะกรุดพระอาจารย์นองราคา แปดพัน บาท ตะกรุดหวายหลวงปู่เม่งราคา สามหมื่นห้าพัน บาท รวมมูลค่าพระเครื่องบนคออาจารย์วิรัตท่าพระจันทร์มูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท
วันนี้เราได้เจอต้องเรียกว่าอีกหนึ่งเซียนพระต้องบอกว่าเป็นเซียนพระหน้าใหม่นะ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าเขามีชื่อเสียงมากๆในวงการฟุตบอลเดี๋ยววันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านรู้จักอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเป็นใคร
อ่า ได้เชิญครับ
สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โก้
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับให้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมโก้ดัสกรทองเหลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้รายการห้อยเลยดีครับจะมาสัมภาษณ์นะเรื่องพระบนคอครับอยากถามว่าวันนี้พี่โก้ห้อยพระอะไรมาครับ
ตื่นเต้นจัง ครับ จริงๆวันนี้ก็ห้อยห้อยมาองค์เดียวครับปกติก็
ครับ
ครับผม
จะสลับสลับสลับกันห้อยกันวันนี้ก็เอาองค์พ่อครับธรรมการรุ่นแรกครับเป็นเนื้อละวะ
ครับ ครับ อ๋
โอ
นะครับเนื้อละวะรุ่นแรกจะ
อ
้
ออกพิงโกพิงโกหน่อยฮะ
ครับ
โห
โอเคก็ต้องถามเลยว่าเนี่ยเลือกห้อยองค์เดียวเลยนะทำไมถึงเลือกห้อยองค์นี้องค์เดียวเลย
มาตลอด จริงๆผมเป็นคนที่ชอบห้อยพระไม่เยอะครับแบบองค์เดียวเวลาไปไหนแล้วเราเล่นกีฬา
อ่า ครับ อ่
อ๋อ
และเหงื่อเหงื่อมันจะออกง่ายอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบอาจจะทำให้พระเรามันใช้งานบ่อย
า ครับ ครับ แล้วมีประสบการณ์อะไรกับบารมีองค์พ่อไหม
จริงๆล่าสุด
ทำไมถึงเลือกห้อยแบบนี้อ่า
คือล่าสุดล่าสุดก็ขอครับขอที่ที่ที่เฮียเฮียสร้างล่าสุดครับ
ครับ อ๋ออ่าละรุ่นที่พี่บอยสร้างล่าสุดครับ
ก็ขอด้วย ใช่ขอด้วยแล้วก็เราก็ถ้าถ้ารุ่นแรกถ้าเรามีความสามารถจริงๆถ้าเราได้ในสิ่งที่เราอยากได้
ครับ ครับ
เราจะองค์อ่าจะไปหาองค์พ่อรุ่นแรกมาห้อย
หารุ่นแรกมาห้อยอ๋
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของของกับที่เรา
อ
ครับ
ห้อยครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นศูนย์จองที่เท่าที่ผมได้ยินมาผมก็ติดตามข่าวอยู่นะบอกว่าเป็นศูนย์จองที่
โอ้ของครับ ครับ
คือ
มียอดจองพระเครื่องของพี่บอยเนี่ยรุ่นเอ่อ
ครับ เจ้าสัวพลานครับ
อ่าเจ้าสัวพันล้านเนี่ยนะครับ
น่าจะยอดที่ขายดีที่สุด
น่าจะเป็นยอดที่ดีที่สุดเลยนะ
ไม่ขนาดนะครับไม่ครับ
แน่นอน
ในศูนย์จองพี่บอย
แน่นอน
บารมีเฮียครับบารมีเฮียครับ
นะครับ อ่านะฮะทีนี้ครับก็ถึงคำถามสำคัญครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านอยากรู้อย่างมูลค่าองค์นี้เนี่ยพี่โก้ตีไว้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
จริงๆตอนเข้ามาก็ราคาก็สูงครับยิ่งตอนนี้ก็ถือว่ามันก็เกือบล้านครับเกือบล้านตอนนี้
ครับ เกือบล้านอ่าโอเค
เกือบล้าน
ได้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องนะนี่สายเดียวกันลูกพ่อด้วยกัน
ก็ก็สุดท้ายอยากให้พี่โก้พี่พี่
ครับผม
อ่ะ
พี่โก้เขาทำไลฟ์สดอย่างเราเลยให้พี่โก้ฝาก
อ๋อ โอเคพี่โก้มาทำไลฟ์สดด้วยอ่ะฝากไลฟ์สดหน่อยฮะ
ช่องทางติดต่อไลฟ์สดหน่อยครับ
อ๋อได้ครับก็สำหรับคนที่อยากจะเช่าพระนะครับไม่ว่าเป็นเจ้าสัวพระหรือพระเก่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เพจจะเป็นโก้ดัชกรทองเหลา เอฟ ซี นะครับก็เข้าไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย
ครับ
ได้ครับเออแล้วก็
โอเค ได้วันนี้ก็ขอบคุณพี่โก้มากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับมาครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวอยู่ด้วยกันเลย
สวัสดีครับพี่
อ่ะ
สวัสดีครับวันนี้รายการห้อยอะไรดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมาถามว่าห้อยพระอะไรครับนะ
อ๋อครับพี่ครับผม
อ่าอ่ะให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ให้แนะนำตัวก่อน
ผมตั้มสี่หกครับตั้มสี่หก
อ่า
โอ้ผมสงสัยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะสี่หกนี่ย่อมาจากอะไรครับผม
ครับตั้มสี่หก ครับผม ซอยชื่อ
อ๋
อ๋
ซอยครับซอย
อ
อ
ซอยอะไรสี่หกนะครับ
ซอย เอกชัยสี่สิบหกครับผมครับผม
เอกชัยสี่หกผมมีข้อสงสัยอยู่
ตั้มสี่หกต้องเจอออสหกเก้า
เอ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
เป็นลอง
ชื่อซอยเหมือนกัน
เอาซอย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซอยเหมือนกัน
ซอยสี่ไม่สี่
ซอย ซอยย่อยๆ
ซอยโอเค
ซอยเยอะๆอ๋อ
เข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวผมจะซวยเอาโอเคครับ
โอเค
ครับผม ครับ
อ่ะวันนี้รายการห้อยอะไรดีครับ ก็จะถามว่า
อ๋อครับพี่
พี่ห้อยพระอะไรครับพี่ตั้มครับ
ห้อยพระตั้มจะห้อยปกติห้อยอยู่สองสามองค์ไม่เยอะครับ
ครับ อ่า ครับ
ก็ก็แรกๆหลักๆผมจะห้อยเป็นเป็นเป็นอ่าล็อกเก็ตของครูบา
โอ้โห
ครับผม
อริยชาติ
ครูบาเรชาติครับ
อริยจิตโตนะฮะรุ่นนี้อันนี้คือเกจิที่เรายังไหว้ได้ที่ยังทัน
อ่า ครับ
ครับครับ
ที่ยังทันแล้วก็
ครับยังทันอยู่
ส่วนอีกองค์หนึ่งผมจะเป็นเอ่อเป็นพระที่บ้าน
ครับ
โอ้
พระที่บ้านก็คืออันนี้คือเหรียญหลวงพ่อนรงค์วัดมะเกลือ
อ่าวัด
อ๋อใกล้
จอมทอง
มะเกลือ
บ้านอ๋อ
จอมทอง
ดาวคะนองนี่เอง
ใกล้บ้านใกล้บ้าน
ดาวคะนอง
อ่าดาวคะนอง
ครับครับ
อันนี้เป็นเป็นรุ่นสองผมก็ผมผมก็คือไม่แพงเหรียญไม่
นี่เอง อ๋อวัดมะเกลือ
ครับ
แพงครับเรากราบไหว้ตั้งแต่เด็ก
ครับครับ
ผมก็เลยอันนี้ติดติดตัวตลอดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อันนี้เป็นแค่นี้
ครับ
ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระปอง
ครับ
เนื้อเงินไอ้นี่ชุดจิ๋วชุดจิ๋วเล็กๆแล้วก็มีด้านหลัง
ครับ
อ่า
นี่ก็เป็นขาดไม่ได้นี่ก็อีกหนึ่งเกจิหลวงพ่อไปวัดกำแพง
ครับ
โอ้พาพื้นที่เลย
อ่า โอเค
พาพื้นที่อันนี้เป็น
พาพื้นที่ครับ
สายเขาด้วยนี่
เนื้อนวะใช่
ครับใช่ครับ
กรรมการ
ส่วนมากเขาจะเป็นจอบแต่ผมแบบองค์เล็กๆจิ๋วๆก็
วัดกำแพงอืม
ครับ
จะเป็นเป็นกระบองไฟอะไรเงี้ยเป็นหลังกระบองไฟแค่นั้นนะครับ
อ่า โอเค
ครับ
ก็ที่เหลือมีมีมีเท่านี้ที่ที่ห้อยนะฮะ
ครับ
อ่า โอเคครับ
ส่วนมาก
ทีนี้ถ้าให้พี่เลือกห้อยพระได้องค์เดียว
ฮะ
ในคอฮะ
ครับ
อ่า ในคอเลย
ครับ
อ่า
ครับ
พี่จะเลือกห้อยตรงไหนครับ
เอาองค์เดียวเลยใช่ไหมครับ
องค์เดียวเลย
อ่าองค์เดียวเลย
ที่เลือกห้อยได้นะครับ
อ่า
ถ้าเป็นผมผมเอาที่ว่าเอาที่แบบผม ทันดีกว่ากราบทันผมก็จะเลือกเป็นครูบา
อ่า อ๋อ
อ๋อครูบาไหนชาติ
โอเคครูบาเรชาติ
เป็นครูบาอริยชาติคือเรากราบแล้วก็เราทันเราได้อะไรเงี้ยทัน
อ่าโอเคอ่ะทีนี้ต้อง
ครับผม
เป็นแบบ
ถามนิดนึงว่า แล้วมีประสบการณ์ไหมกับพระที่ห้อยเนี่ย กับองค์ที่เลือกเนี่ย มีประสบการณ์ไหมอ่า
ประสบการณ์ประสบการณ์
จังๆเลย
มันก็มีพี่ประสบการณ์มัน
อ่ะขอประสบการณ์จังๆให้ฟังสักเรื่องหนึ่งฮะ
ประสบการณ์ในเรื่องในเรื่องของการ อ่ามันมันหลักมันมันในความหมายว่าเราอยากได้อะไรเราก็ใช้วิธีการกำขอเอานะเอาเราเลือกเป็นค้าขายดีกว่า
อ่า
ครับ
อ่า
เอาที่แบบว่าแบบแบบค้าขายเราใช้วิธีกำขออย่างกรณีว่าเราอยากอ่าขายอันนี้ได้อยากซื้ออันนี้ได้เป็นใช้วิธีการแบบ
ครับผม ครับ ครับผม
กำแล้วก็ขออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นความเชื่อของเราเราก็แบบกำขอแล้วมันได้เราก็เลยรู้สึก้ว่าแบบ
ครับ โอ
เฮ้ย
อันนี้แหละคือปาฏิหาริย์
อันนี้แหละคือปาฏิหาริย์สำหรับเรา
อ่า
ครับผม
แต่ถ้าเอาไปเรื่องเหนียวเรื่องอะไรเรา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 สายขาย
โอเค อ่าโอเคครับทีนี้ครับ
ได้เลย
อีกหนึ่งคำถามที่เขาอยากรู้กันว่า
ครับผม
พระที่ห้อยเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่บ้างให้พี่ตั้มไล่ให้ฟังหน่อยทีละองค์เลย
โอ้ ได้เลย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 
อ่ะ มาได้เลยครับ
พระที่ผมห้อยอย่างอย่างล็อกเก็ตอย่างเงี้ยครับราคาวัดผมทำบุญที่วัดเนี่ยสองพันเอง
ครับ อ่าครับ
สองพันแต่รุ่นนี้หมดแล้วนะครับ
ครับ ครับ
หมดแล้วครับกวาดจากวัดมาหมดแล้ว
หมดแล้วเพราะว่าอยู่ที่พี่ตั้มหมดแล้ว
หมดแล้วผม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 เหมาเลย
<laughs> อ๋อโอเค
แต่ทีนี้ไอ้นี่คือไม่แพงสองพัน
ครับครับ
อ่า
มูลค่าในตลาดตอนนี้ก็น่าจะน่าจะใกล้ๆหมื่นเลยมั้งครับ
อ่า
ถ้าเป็นถ้าเป็น
เอาราคาเล่นหาเป็นราคาตลาดก็ได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ส่วนส่วน ส่วนอย่างนี้ครับที่ผมบอกว่าคืออย่างนี้
อ่ะ
มีเหรียญทองคำไหม
เหรียญรุ่นสอง ไม่แพงเหรียญรุ่นสองนี่ทองแดงธรรมดานี่อยู่ประมาณนั้น
อ่า
หลักร้อย
อ่าครับ
ห้าร้อยถึงห้าร้อยถึงพัน
ครับ
ผมว่ารุ่นนี้ดีเพราะว่าในในศักยภาพของหลวงพ่อณรงค์วัดมะเกลือเนี่ยท่านท่านในกล่าวว่าท่านเป็นหลานของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
อ่
ครับ
ผมว่ายังไงก็มีความสมผมห้อยในเรื่องของพุทธคุณ
า
ครับ
อันนี้คือหลักร้อยไม่แพงไม่แพง
อ่า
ครับ
แต่อย่างกรณีถ้าเป็นทองคำก็เป็นแสนผมรับเช่าได้
อ
ถ้าถ้า
อ๋อ่โอเค
า
ถ้าถ้าเป็นรุ่น
โอเค
ครับ
สองเป็นแสนรับเช่า
ครับ
ครับผม
ถ้าเป็น เอ่อถ้าด้านหลัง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 เนี่ยส่วนบ้านเมนีนี่ผมน่าจะราคาเล่มหาอยู่หมื่นหมื่นกว่าบาทนะเนื้อเงินประมาณนั้นนะ
อ่า ครับ
ส่วนอันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนักแสนบวกลบเพราะเป็นเนื้อนวะ
อ่า
โอ้
เข้าไป
โอเค
ครับ
เท่านั้นเลย
แต่ดูดูที่พระในคอเนี่ยน่าจะเป็นสายเมตตาค้าขาย
เป็นสายเมตตา
ค้าค้าขายอย่างเดียว
ส่วนใหญ่เลยใช่ไหมฮะค้าขายเมตตา
ค้าขายอย่างเดียวค้าขาย
ใช่
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
เมตตาค้าขายคนนี้เขาขายเก่งอยู่แล้ว
เมตตามหานิยมไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แนะนำไม่ใช้เป็นรูปพี่ออสขึ้นหน้าจอ
ไม่ใช่
แนะแนะนำ
เมตตา
ครับผม
ไม่เมตตามหานิยม
คราวหน้าต้องขอปิ้นติด
โอ้โห
<laughs> อ่าได้วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่กัน ขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ